FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านนะครับ ผมให้ชมพระเครื่องในรายการที่มีความสำคัญงดงามและเข้มขลังมากๆนะครับ FC ทุกท่านจะรู้จักกันดี เพราะว่าเป็นที่นิยมมากๆนะครับ ในเรื่องของโชคลาภวาสนาบุญบารมีนะครับ โดยเฉพาะใครที่ได้ไปกราบไหว้นะครับ นั่นคือองค์ปู่ศรีสุทโธนาคราชนะครับ รุ่นรวยล้นฟ้ามหาเศรษฐีนะครับคำชะโนดอุดรธานีปี 60 นะครับ ผมให้ชมด้านหน้าองค์นะครับ ปู่ศรีสุทโธนาคราชนะครับ เป็นพระผงพิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับ ซึ่งในวงรีรูปไข่ประทับรูปองค์ปู่ศรีสุทโธนาคราชจารึกข้อความปู่ศรีสุทโธนาคราชนะครับ มีพญานาคโดยรอบและก็มีเหมือนรูปคนนะครับ เป็นรูปองค์ปู่ศรีสุทโธนาคราชอยู่ตรงกลางนะครับครึ่งองค์พลิกไปด้านหลังนะครับ มีรูปวงรีอยู่ตรงกลางนะครับ พระองค์นี้แล้วมีรูปปู่ศรีสุทโธย่าศรีปทุมมาอยู่ตรงกลางนะครับจารึกข้อความรวยล้นฟ้ามหาเศรษฐีคำชะโนดอุดรธานีนะครับ พศ 2560 ครับ งดงามคมชัดเข้มขลังและนิยมมากๆนะครับ